เอา พี่น้อง มีความคิดอันใดก็แนะนำได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าขี้ควายแบบใดมันจั่งสิมีกุดจี่ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ พี่น้องฮู้จักกุดจี่บ่เนาะทางนี้เนาะ ฮะ บ่ฮู้จักว่าติ โอ้ เดี๋ยวผู้ข้าสิพาไปเบิ่งเนาะ กุดจี่มันจะเป็นตัวจั่งใดนะ มันสิหมานบ่หมานครับพี่น้องครับ
โอ้ย หมานไต
ฮะ
เบิ่งเมียก่อน เหงือดไหล ย่างจะสิความท่งหนึ่งเลย ท่านได้พ้ออยู่
โอ้ย แนมเบิ่งดีๆ ตัว งัวควายเต็มท่งเต็มท่าอยู่ มันก็ต้องมีสักกองสองกองเลย
เต็มท่งอยู่ไสพี่ เจ้าเบิ่งอยู่ อู้ จะได้เห็นบ่โตอยู่ เจ้าพาผมมาถืกหม่องอยู่บ่นี่
มันก็กินหญ้าอยู่มื้อเช้านี่ ว่ามันสิฝูงหนึ่งได้หรอ
เพราะว่าบ่พ้อดอก
หาเบิ่งอีก โอ้ย สิได้พอได้ขั่วหรือแกงใส่หน่อไม้มื้อแลงสิแซ่บอยู่ดอก
เจ้า มานำเจ้าบ่เคยหมานเกี่ยวดอกพี่
โอ้
ไปถามเนี่ย อันยามนี่มันมีอยู่บ่กุดจี่อะ
โอ้ย มันก็สิมีสงามนั่นละ ว่าแต่มีขี้ควาย หาขี้ควายมันพ้อซะก่อน เถาะเย็นนี่หั่น
โอ้ ผมไง
มึงสังเกตอยู่บ่ยามมื้อแลงหั่น
เออ
เวลามันจะบินไปตอมหลอดไฟเฮา มึงเห็นบ่กุดจี่
โอ้ย แต่มันจุกจี้ขี้หรอก
มึงฮู้ได้จั่งใด
โอ้ย จักแล้ว ก็จักขี้ควายจักขี้คนเนาะ อันนั้น
แปลว่ามึงไปดมเบิ่งแล้ว
เอาให้มันพ้อก่อนหั่นจั่งนั่นเถาะ ทั้งเล่นโทรศัพท์ทั้งหางย่างไป มันสิพ้ออีหยังจักเที่ยอยู่
โอ้ พี่น้องครับ คุยกันอยู่พี่น้องครับ ขอโทษครับ ขออนุญาตย่างหาเบิ่งขี้ควายอีกสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับ
เออ อ๋อ
มาแม่เว้ย ถากที่ตัวเนาะ ถาก อู้ อะไรเนี่ย บาดเจ็บแล้วมึง บ่ได้มาหามึง หน้าบ่ ออกไปแล้วนี่ เป่าแม่
เออ ข้อยขี้อยู่
โอ้ย ขี้ท่วมหัวของมึงอะ ว่ากุดจี่มันไปบินไปตอมขี้มึงเบิดไปอยู่นี่ ความสิบ่มีอยู่นี่ ย่างก่อนเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็พ้อแล้วครับ พ้อควายแล้วครับ หลายตัวแล้วครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ต้องลุ้นว่าสิมีขี้มัน มันจะขี้ไว้บ่ ลุ้นว่าสิได้บ่กุดจี่มื้อนี้ สิได้กินบ่สิเด้ พี่น้องเอาใจซอยเด้อพี่น้องเด้อ หาขี้มันจักกองสองสามกองเบิ่งว่ามันจะมีกุดจี่สิงสถิตอยู่บ่ซั่นเด้อนี่ ก็สิบ่มีอยู่บ่เนาะ หากินยากยากซุมื้อนี้กุดจี่ก็ได้ ลุ้นซอยกันครับพี่น้อง ลุ้นซอยกันครับ
มันเซาเถิด
โอ้ ส่งจะได้กินบ่หมอนี่แม่
มันเป็นหยังกินโทรศัพท์
นี่โตทวงอันความเจริญพี่น้อง จะได้กินบ่
เอ้า
นี่ล่ะ บ่ได้กินยากๆ ก็ย้อนมันคือ
ย่างจนสิเมื่อยแล้วจะได้พ้ออยู่ ก็เลยเงือดไหล
พูน ย่างไปเบิ่งทางพุ้น
สิไปอีกบ่
โอ้ย ถ้าได้กุดจี่จักโตอยู่ สิได้กินแลง
ไปว่ามันบ่หมานล่ะพี่ อีหลี
บ่หมาน
เซาซะ
ย้อนบ่หมานก็ย้อนมึงบ่กลัวกูเซาอยู่นี่ มึงสิบ่หมานจังได๋เป๋า มื้อนี้กูคิดว่าสิมีอันคนมายื่นเงินนี่ฮอดใส่มือกูบ่นะมื้อนี้นะ
แม่นี่
ว่ากูสิ กูคิวเด้ กะกูได้เห็นมีลางสังโบนี่
ลางสังหรณ์
เออ คิดว่าเงินสิเข้ามืออยู่มื้อนี้ ว่ากุดจี่ก็สิเข้าถังคือกันอยู่นี่
แล้วข้อยถามเจ้าหน่อยพี่ เจ้าไปเอาความมั่นใจนี่มาแต่ไส
ข้าบ่ได้คิดแบบนี้ ว่ามันตั้งคิวเด้ มันจะเป็นความจริงโลด ไปอ่านหนังสือพิมพ์ เบิ่งดวงกูว่าราศีกูกำลังจะมา
ราศีกำลังสิมา มาแบบใด
กูไปเบิ่งดวงอยู่หนังสือนั่น มื้อนี้รู้สึกว่าราศีกูกำลังจับ หากินก็หมาน แล้วก็สิมีคนมายื่นเงินฮอดใส่มือกูพุ้นน่ะ มื้อนี้หั่น
หนังสือเล่มใดก็จะไปฉีกถิ่มนี่
ไอ้หยังก็ฮะ อันหยัง เออ หยังก็ฮะ
หยังก็ซ่างดอก
เพย์บอย
งึดไหล
เนี่ยหั่นเขาทำนายดวงไว้นี่
มาหาข้อยกุดจี่อยู่ท่งนี่สิมีคนมายื่นใส่ตีนใส่มือให้
เออ
เจ้าอย่าไปเชื่อมันหลายพี่ ข้อยว่ากลับตั๋วไป
กูมีความมั่นใจ กูมีความเชื่อบางสั่นเด้ตอนนี้
โอ้ย เอ้ย หนีหัว
โอ้ บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่โตทวงความเจริญ แต่ว่ามื้อนี้ก็คิดว่าสิได้เงินอยู่
โอ้ย เฒ่าห่า หาจับไปทั่วทีปทั่วแดนหลาย คนแฮ่งมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นำไฮ่นำนาน่ะหลายแท้
เห็นหยังนี่ เบิ่งดูพี่น้อง มึงความจัญไรของมันดู มันพา
เออ ก็ซ่างเถาะ บ่มีผู้ใดเห็นดอก อยู่ในเถียงตั๊ว มา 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 ยอมมันของอ้ายซะเด้อ
เฮ้ย เฒ่าห่า เฒ่าไปแฮงล่ะ
เจ้าว่าเฮ็ดหยังกัน
บ่คือเนาะ
เจ้าว่าเสียงหยังวะ
พี่น้องครับ
โอ้ย ฟ้าวถ่ายเลยผม
พี่น้องครับ ลุ้นซอยกันครับว่า อันนี้เฮียนตุบต่อเรานี่ พี่น้องว่าได้ยินเสียงอีหยังบ่ จั่งผู้ข้ากับสองคนบ่
มีท่าใหม่มานำเสนอนะ บ่ว่าสิเป็นหนุมานตนคือ กิ้งกือหมุนขอน
ทวน
จนฟ้อนบูดหมอก กระฮอกไต่ลาว
หาหยังอีก
ค้างคาวกินแมงไม้ ช้างใหญ่สีกอ้อย แมงหิ่งห้อยเหินเวหา ปลาทูน่าว่ายทวนน้ำ แมงระงำว่ายทำงวง พญากวางจองงาไม้ ปลาตองกายล่าเหงื่อ พญาเสือเต้นโขมห้อง
เฮ้ย เฒ่าห่า เฮ็ดให้มันได้แน่เถาะ อันเว้ามานี่
พุ้นแล้ว เจ้าเที่ยวท่าใดก่อน
เฮ้ย
ลองเบิ่งขบวนท่าแรกบ่ล่ะวะ
ทวน
โอ้ เฒ่าๆๆ เสียงผู้ใดกอกแกกกอกแกกอยู่แหม เอ้า เป่าเอ็น มึงมาจอบฟังอยู่นี่บ่ หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ มึงบ่หยุดกูสิพามึงไปเฮียนผู้ใหญ่บ้าน หยุด หยุด ให้กูถามสูดู สูมาอิหยังบริเวณเถียงกูนี่
มาหาขวยกุดจี่ครับ
แม่นอยู่บ่ ยามนี้มันมีอยู่บ่กุดจี่หั่นน่ะ สูฮู้บ่ เขตนานี่ มันเป็นเขตสัมปทานของกูเด้ ขี้ควายขี้บ่อนใด มันเป็นสมบัติของกู กูบ่อนุญาตให้ผู้ใดมาขวยดอก คันสูมาเฮ็ดจั่งซี้ มันแม่นล่วงฮั้วล่วงสวนกูเด้นี่
แม่น สูสิมาหาอยากหากินหม่องใดก็ได้บ่ สูว่าน่ะ ฮะ ฮู้จักแน่แม่ เขตไผเป็นเขตไผ บ่ได้ เรื่องนี้ก็ต้องขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านให้ได้
โอ้ย ไปเฮ็ดหยังนี่
เออ โอ้ โหดหลาย ทุกข่อยมาทุกข่อยยังบ่ได้อยู่หั่นดิ เบิ่งได้แม่งเขาพูดก่อน
มีหยังเนี่ย
เออ
หากินบ่หมานเนาะ
แม่น
สูมาแต่ตอนใดนี่ ฮะ
มาโดนแล้ว
สูได้ยินหยังอยู่บ่ สูเห็นหยังบ่
บ่เด้ เฮ้อ บ่ได้ยินหยังนี่แหละเนาะ
บ่เชื่อดอก กูคุยธุระปะปังกันอยู่นี่ สูต้องได้ยินแน่ล่ะ
จะได้ยินอยู่บ่
บ่ได้ยินหยังนะ มีซีรีส์อยู่แหม
แม่น
สูบ่ต้องมาเว้าดอก กูสิเอาสูขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านแท้ล่ะมื้อนี้ คันสูบ่เว้าความจริงหั่น
บ่ได้ยินเด้
เฮามาก็บ่ได้มีหยังเนาะ
เออ
เฮาเสียงจิ้งหรีดยังบ่ได้ยินอยู่
แม่น
กูให้โอกาสสูเทื่อสุดท้าย มึงได้ยินหยังแหน่ เว้ามาให้เบิด คันซั้นขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านแท้ๆ
มีเสียงอีหยัง
เดี๋ยว
บอกมาเถอะแม่ บักใดสิเว้าก็เว้า
ได้ยินหยังแน่บ่ติ อันหนุมานตนคือ
กิ้งกือมนต์ขอน
เป็นฟอดบูนหมอก
กระฮอกไต่ลาว
ค้างคาวกินแมงไม้
ช้างใหญ่ฉีกลำอ้อย
หิ่งห้อยเหินเวหา
ปลาทูน่าว่ายทวนน้ำ
แมงละงำลายลำงวง
พญากวางจองงาไม้
เซา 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 เซา
ปาด ซุมนี่ สูมาจอบฟังกูเบิดถึงตัวนี่
ก็บ่เบิดได้ล่ะเนาะ เหลืออีกอยู่ เอาต่ออยู่บ่
เอาจังซี่กะซั่น ถ้าซั่น กูสิบ่เอาเรื่องเอาราวของสู ที่สูมาขวยกุดจี่รอเฮือนกูนี่
เว้าเรื่องสิ
บ่เอาเรื่อง แต่ว่าสูหั่นต้องปิดเรื่องนี้ให้มันเงียบ
เรื่องใด
เรื่องหนุมานตนคือนี่บ่
เว้าแล้วยังมาหัวอีก สูยินกูเว้าบ่เดี๋ยวนี้
เออ ได้ยินอยู่พ่อ กูไปเว้าไปเว้าดอก ไผสิกล้าไปเว้าเนาะหัว
สูสิยอมรับข้อตกลงกูบ่
ยอมก็ได้พ่อ อย่าเฮ็ดลูกเฮ็ดหลานเถาะเนาะ แม่น
สิบอกเฮ็ดหยัง
อีหลี กูบ่เชื่อสูดอก
กิ้งกือบนขอน
นาน
ยังก็จะป้อนบูนหมอก
เอาจังซี่ไป
จังได๋พ่อ
กูสิให้เงินสู 300 ให้สูไปแบ่งกัน และสูปิดเรื่องนี้ให้เงียบ
ทุกคนบ่ได้ขอร้องหยังดีนี่เจ้าบอกเองดิ
เจ้าเต็มใจเด้อ ข้อยบ่ได้เรียกร้องหยังกับพวกเจ้าเด้อ
แม่น
สู้ได้ไปแล้ว สู้ห้ามเว้าห้ามปาก มิดอิงติ่งเลย
ครับทุกคนบ่เว้าดอก
ถ้าได้ยินนี่ปรับสองเท่าพุ่นเด้อสิบอกให้
เชื่อใจบ่ค่อยโลด
แม่นทุกคนบ่แม่นคนปากงัวปานนั้น
แม่นเนาะอีหลี
จังซี่บ่
เอาจังได
ทุกข่อยบ่เว้าก็ได้ แต่ว่าข่อยมีข้อตกลงอีกอย่างหนึ่งได้บ่
ยังมีการต่อรองอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ก็นิดๆหน่อยๆคืออันนี่แหม่ซุมเหมือนขี้งัวขี้ควายอยู่หน้าเจ้านี่ให้ทุกข่อยกลซะทุกข่อยบ่มีแนวกิน
สิมีก้นขี้อันควายกินจังไดเดี๋ยวนี้
เว้ยบ่ได้กินขี้ควาย
เออข่อยสุจีแหม
ว่าจังซั่นได้แหม
ก็บอกว่าถอนเนาะมึงนี่ก็ได้
เออข่อยกุจีได้บ่ล่ะ
ให้เขาอยู่บ่
เอ้าเขาก็เอาตัว
จังซี่ได้แหมธุรกิจเป็นอันตกลง สรุปก็คือ เงิน300กับให้ทุกข่อยไว้กุจีอยู่นี่ได้โอเคบ่
โอเค
นั่นแล้วอัน
เงินสิโอนจังใดหรือสิจ่ายสดโลด
โอนโอนสมัยนี้เขาบ่ถือเงินสดดอก
โอนตัวใดล่ะ
นี่แล้วเนี่ย
ได้โดนได้
มา
หมายเลขมา
สแกนจ่ายบ่อยู่นี่
เออสแกน
มาซั่นน่ะจบเกียร์เด้อ
เออได้การเลย
ติ้งหน่องเอ้ยไปไหนเสื้อกูและบ่โอ้แล้วดวงกูนั่นกูคิ้วคือหยังนี่ยังวะว่าเงินสิเข้ามือนี่
ได้การ
มีคิ้วนี่วะ
ข้าสาทุกข่อยไปได้บัดนี้
ไปตัว ตามสัญญาเด้อ
ตามสัญญาเด้พี่ เจ้าต้องเฮ็ดตามสัญญาเด้
สัญญาอิหยังอีก
แน่ข้าวเดี๋ยวลืมแล้ว
มันสอยอสอยอมันพิมพ์เบิดได้นี่
สัญญาต้องเป็น
นั่น
บ่เล่น
เนาะทุกข่อยไปแล้วเออเชื่อใจทุกข่อยโลด
ไป
พี่หนีตัวเฮา
โอ้
เข้าไป
โอเค เต็มจำนวน
ไปได้บัดนี้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เขียนหน้าใหญ่มีอีกเด้อ นี่ก็ดีกันแล้ววะ
ต่อจะสองห้าหืมไม่เฮ็ดบัตรฉีบัตรเถลิงอยู่นี่เฒ่าไปแฮงบอกว่าฟังความฮะเป็นจังไดล่ะ
โอ้ย
อยากอายเขาบ่
ก็บ่มีผู้ใดว่าจะมาจอบเบิ่งจังซี่เนาะ
มันบ่เป็นแต่เฮ็ดดอกบ่เป็นแต่หยังดอกบ่เป็นแต่เว้าอิหยังก็ได้จื้อไว้บาดนี้นี่เฒ่าไปแห้งแล้ว
กูแค้นคักแท้กูจะพาเด็กน้อยซุมนี่ขึ้นเฮือนพยาบาลนี่อยู่นี่
มึงเถอะเมียสิบ่ขายหน้าขายตาเจ้าของหืมคือแต่จังไดหนุมานโตนคือวะนี่หืมหืม